เรื่องห้ามอะไรที่ห้ามได้ยาก ห้ามคนไม่ให้อุจจาระ ห้ามพระไม่ให้ลาสึก ห้ามโคถึกไม่ให้กินหญ้า ห้ามหมาไม่ให้หอนเห่า ห้ามเต่าไม่ให้คลาน ห้ามตะวันไม่ให้ชิงพลบ ห้ามศพไม่ให้เน่า ห้ามจันเจ้าไม่ให้หมองมน ห้ามฝนไม่ให้รินตก ห้ามทารกไม่ให้แหกร้อง ห้ามคนท้องไม่ให้คลอด ห้ามคนตาบอดไม่ให้คลำ ห้ามกฎกรรมไม่ให้รับผล ห้ามคนไม่ให้นินทา ห้ามปลาไม่ให้ว่ายน้ำ ห้ามคนงามไม่ให้แก่ตาย ห้ามใจไม่ให้คิดเห็น เรื่องของการห้ามที่ห้ามได้ยากก็มีความหลากหลายเกี่ยวกับการห้าม ห้ามยังไงก็เอาไม่อยู่ ห้ามคนไม่ให้อุจจาระแหมคนก็ปวดท้องหนัก จะห้ามบอกว่ารอก่อน ใครจะรอได้ล่ะ เรียกว่าทุกข์แบบนี้มันเป็นทุกข์ที่ห้ามได้ยาก ห้ามพระไม่ให้ลาสึก บอกว่าบวชตลอดชีวิตไปเลย เพราะว่ามีโอกาสได้บวชแล้วก็อย่าลาสิกขา แต่เป็นไปไม่ได้ คนเราคิดไม่เหมือนกัน การบวชเป็นพระก็เป็นช่วงเวลา ของคนที่ ยึดถือประเพณีวัฒนธรรมที่สืบทอดกันมา การได้บวช ก่อนที่จะเบียดก็เป็น วิถีของการอบรมบ่มนิสัยของคน ไทยที่เราได้รับ แต่ทุกวันแม้จะเบียดแล้วบวชก็ไม่เป็นไร แต่จะไม่ให้ลาสิกขานั้นก็คงจะยากหน่อย มีบวชก็ต้องมีเลิกลาสิกขากันไป ห้ามโคถึกมาให้กินหญ้า เพราะเป็นอาหารของสัตว์ โดยเฉพาะวัวควาย ก็ต้องกินหญ้าเพื่อเพิ่มกำลัง แม้แต่เราก็ยังกินหญ้ากัน มีผักมีข้าวเป็นต้น การจะห้ามจุดนั้น ที่โดยสัญชาตญาณของสัตว์ก็ห้ามได้ยาก เห่า หมามีหน้าที่เห่า เห่าคนแปลกหน้า กับเห่าเจ้าของที่เดินมาหา หอน หอนสิ่งที่มองไม่เห็น และโห่ โห่กับ สิ่งที่ได้รับเรื่องแปลกใหม่ ก็เป็นเรื่องของหมาก็ทำหน้าที่ ห้ามเต่าไม่ให้คลาน เต่าก็มีหน้าที่คลาน คลานช้าไปหน่อย แต่ก็เต่าเขาก็มีหน้าที่คลานเดินไป จุดหมายปลายทางจะ ยาวหรือสั้น จะเร็วหรือช้า เต่าก็มีหน้าที่คลานไปตามธรรมชาติตามสัญชาตญาณของเต่า เหตุที่ช้าก็เพราะหนักกระดอง ห้ามตะวันไม่ให้ชิงพบห้ามตะวันไม่ให้ตกดินก็เป็นไปได้ยาก เพราะว่าระบบสุริยะจักรวาล โลกหมุนรอบดวงอาทิตย์ก็ต้องมีทั้ง ดับและสว่างมีทั้งกลางคืนและกลางวัน ก็เป็นไปตามธรรมชาติตะวันขึ้นทางทิศตะวันออกตกทางทิศตะวันตก จะห้ามไม่ให้ชิงพบก็คงไม่ใช่ห้ามได้ยาก ห้ามศพไม่ให้เน่าเป็นเรื่องของธรรมชาติ สิ่งที่ไร้จิตวิญญาณก็ต้องเน่าเป็นธรรมดา สัตว์ทั่วไปก็ต้องมีลักษณะ เมื่อจิตวิญญาณไม่อยู่ในกาย ร่างกายก็สลายไปเหมือนกับท่อนไม้ที่ถูกตัดรากถอนโคนก็ผุเน่าไปไปตามกาลเวลา ห้ามจันเจ้าไม่ให้หม่นหมอง ห้ามจันเจ้าว่าต้องแสงสว่างอยู่ตลอดเมื่อพระจันทร์วันเพ็ญก็เป็นไปได้ยาก เพราะจันเจ้าก็จะต้องถูกบดบังจากเมฆหมอกเป็นเรื่องปกติ เมฆหนาหน่อยจันเจ้าก็สลัวถ้าเมฆ ปราศจาก การบดบังจันเจ้าจนจันเจ้านั้นก็จะสว่างไสวประกายแสงสว่างในยามค่ำคืน ห้ามฝนไม่ให้รินตกแม้จะห้ามฝนไม่ให้ตกก็คง ไม่ใช่เพราะว่าฝนตกก็มีเหตุหนึ่งเกิดจากธรรมชาติ ในช่วงระยะเวลาของฤดูฝน สองก็เกิดจาก เรื่องของ ผู้มีฤทธิ์ที่จะให้ฝนหรือเทวดาดลใจ สิ่งนี้ก็เป็นเหตุให้เกิดฝนมีหลายอย่าง แต่จะห้ามไม่ให้ฝนตกก็คงห้ามได้ยากหน่อย เพราะว่าเรื่องของฝนตกเป็นเรื่องของธรรมชาติ ห้ามทารกไม่ให้แหกร้องเด็กเขามีกำลังก็คือการร้องไห้ การร้องด้วยเสียงอันดัง เสียงร้องของเด็กจึงมีพลังต่อผู้เป็นพ่อเป็นแม่และญาติ เพราะว่าเด็กเขาต้องการอะไร เขาก็ต้องอาศัยการแหกปากร้อง เพื่อกู่ก้องให้ฟ้องต่อพ่อต่อแม่ว่าฉันต้องการสิ่งนั้น ถ้าอยากให้ฉันหยุดก็ต้องเอาสิ่งของสิ่งนั้นที่ฉันชอบมาให้ฉัน ก็เป็นเรื่องของเด็กที่กำลังของเด็กก็คือการร้อง ร้องตะโกนดังๆเพื่อบอกสัญญาณในความต้องการของเด็ก ห้ามคนท้องไม่ให้คลอดคนจะคลอดลูกจะไม่ให้กันคลอดก็คงไม่ใช่ละ ก็จะเห็นว่า บางคนก็คลอด ในสถานที่ต่างๆที่ไม่ใช่โรงพยาบาล ก็เพราะว่าการเจ็บท้องของผู้หญิงที่ถึงเวลาคลอดลูก บอกห้ามว่าจะเพิ่งคลอดนะต้องไปคลอดที่สบายมันเป็นไปไม่ได้หรอก อย่างผู้พูดเนี่ยก็เคยถามโยมแม่ว่าเคยคลอดที่ไหน ก็บอกว่าคลอดที่ท้องทุ่งนา ช่วงนั้นนำกับข้าวไปนาเพื่อไปหาเพื่อให้พ่อ ซึ่งกำลังไถนาแต่เช้า ก็ไปคลอดลูกอยู่ที่คันนาที่ระหว่างนา ตรงนั้นเองก็เลยนึกถึงว่า ทำไมตนเองถึงเป็นคนที่ชอบธรรมชาติชอบทุ่งนาเป็นชีวิตจิตใจ เห็นทุ่งนาไม่ได้ชอบจังเลย พอไปถามโยมแม่ก็ทราบว่าโอ้เกิดที่ท้องทุ่งนาในช่วงเวลาดำนาพอดี ก็เลยเห็นว่าห้ามไม่ให้คลอดตรงไหนล่ะก็เมื่อถึงเวลาก็ต้องคลอด ก็โดยในยุคสมัยนั้นก็ต้องคลอดโดยธรรมชาติอาศัยหมอตำแย ทำคลอดให้ไม่ได้คลอดที่โรงพยาบาล ห้ามคนตาบอดไม่ให้คลำคนตาบอดเขาก็ต้องคลำเพราะเขาจะได้จำสิ่งที่เขาคลำ และจำกำหนดทิศทางของสิ่งที่เขาจะต้องเดินเพราะว่ามันมีความมืดในแสงสายตา ก็ต้องอาศัยการคลำเพื่อจดจำอาจจะคลำผิดคลำถูกเดาผิดเดาถูกเพราะเขามองไม่เห็นก็ต้องคลำเพื่อกำหนดทิศทางจะห้ามเขายังไงล่ะ ห้ามกฎกรรมไม่ให้รับผลคนเรานั้น ทำอะไรก็ต้องได้รับผลสิ่งนั้นทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่วหว่านพืชเช่นใดย่อมได้ผลเช่นนั้น ทำดีก็ได้ไปสู่ที่ดีทำชั่วก็ไปสู่ที่ชั่ว ดีชั่วอยู่ที่ตัวทำสูงต่ำอยู่ที่ทำตัวจะห้ามผลแห่งกรรมที่กระทำของตนไม่ได้ เหมือนอย่างที่ พระเจ้าสุทโธทนะพระเจ้า สุปพุทธะ ซึ่งเป็น ลุงของพระพุทธเจ้าเรามีความโกรธก็ไปปิดกั้นเส้นทางการบิณฑบาตของพระพุทธเจ้า เพราะโกรธต่อที่ พระพุทธองค์นั้นได้ ทำให้ ราชโอรสของพระองค์ก็คือพระเทวทัตนั้นเป็นศัตรูต่อกันและมีหนำซ้ำยังทำให้พระนางพิมพานั้นเป็นหญิงม่ายทอดทิ้งตั้งแต่ พระนางนั้นได้ประสูติพระโอรสมาใหม่ๆก็เจ็บใจเจ็บแค้นต่อพระเจ้าต่อพระพุทธเจ้าของเราทราบว่าพระองค์ได้เสด็จมาที่กรุงกบิลพัส ก็ต้องการที่จะไปแสดงศักดาของความเป็นลุงและความเป็นกษัตริย์ ก็ไปขวางทางไม่ให้พระพุทธเจ้าได้บิณฑบาตโปรดสัตว์ พระเจ้าจึงได้ทรงพยากรณ์ว่าอีก7 วันนี้ พระเจ้าสุปพุทธะ จะ สวรรคตที่เชิงบันไดของปราสาทของพระองค์ ด้วยความที่ เจ้าหน้าที่ได้ทูลราชสาร เกี่ยวกับเรื่องของที่พระองค์จะสวรรคตภายใน7 วันที่พระพุทธเจ้าทรงพยากรณ์ก็ต้องการท้าทายเรื่องกฎแห่งกรรม จนในที่สุดก็ได้ ให้พวกองครักษ์ที่มีกำลังแข็งแรงมาป้องกันพระองค์ ว่าเมื่อครบ7 วันแล้วพระองค์จะทำอะไรก็ให้ขวางเอาไว้ พอถึงวันที่7ม้าพระที่นั่งที่เป็น ที่พระองค์นั้นได้ทรงชุบเลี้ยงและเป็นม้าทรงของพระองค์นั้น ก็เกิดพยศขึ้นมาใครๆก็ ปราบพยศของม้าพระที่นั่งของพระเจ้าสุปพุทธะไม่ได้ จนในที่สุด ก็ต้องการที่จะไปปราบพยศ ม้าของพระองค์ ก็ได้ลงมาจากปราสาท7 ชั้น ซึ่งกรรมเกณฑ์เวรมาทวง พวกราชองครักษ์ก็ไม่ต่อต้านเลย กลับน้ำซ้ำยัง ขับใสพระองค์ลงมาโดยความเร็ว พอพระบาทเหยียบพระธรณีที่เชิงบันไดนั้น ก็ถูกธรณีสูบทันที ก็เพราะด้วยกฎแห่งกรรมที่จองอาฆาตต่อพระพุทธเจ้า ก็เป็นเหตุให้เห็นผลถึงเรื่องของว่าจะหนีไปทางไหนก็หนีไม่พ้นเรื่องกฎแห่งกรรมทำดีก็ได้รับผลดีทำชั่วก็ได้รับผลชั่ว เธอยกตัวอย่างตรงนี้ขึ้นมาก็เพื่อให้เห็นเหตุและผล ของการกระทำของตน เราจะทำกรรมอะไรด้วยเจตนา ที่แรง เบาบางก็ตามแต่ก็ได้รับผลกรรมนั้นหนักเบาไปตามแรงเจตนาและความจงใจที่เรากระทำนั่นเอง ห้ามคนไม่ให้นินทาอยู่ที่ไหนเล่าที่ไม่ถูกนินทาแม้แต่พระปฏิมา ที่สวยสดงดงาม บางคนก็ยังตำหนิได้ว่า ทุกอย่างก็ดีพร้อมแต่เสียอย่างเดียวไม่ยิ้มเลย แม้แต่พระปฏิมากรก็ยังถูกนินทากับคนที่ชอบตำหนิเรื่องของคนตำหนิเป็นเรื่องปกติเราอยู่ที่ไหนก็มีคนรัก คนรักคาดหวังคนชังคาดโทษ คนรักเท่าผืนหนังคนชังเท่าผืนเสื่อ ไม่มีหรอกที่คนไม่ถูกนินทาในโลกนี้ ห้ามปลาไม่ให้ว่ายน้ำห้ามปลาไม่ให้ว่ายน้ำมันเป็นธรรมชาติเป็นสัญชาตญาณของปลาก็ต้องมีน้ำเมื่อมีน้ำก็ต้องว่าย ห้ามคนงามมาให้แก่ตาย คนเรามันไม่จีรังยั่งยืนอยู่แล้วเรื่องของความ งามความหล่อ ก็เป็นไปตามสภาพ เมื่อตอนเรายังเยาว์วัยผิวก็เต่งตึงหน่อย พอเราแก่ชราก็โตงเตงแล้วผิวเรา ก็สู่ความแก่ความเจ็บและก็ความตายในที่สุด ก็ต้องหยุดที่ความตาย คนเรานั้นจะมีความเต่งตึงของเนื้อหนังก็เพียงชั่วระยะเวลาอันสั้น จากนั้นก็ความชราความเจ็บก็จะ เสียดแทงเข้ามาจนในที่สุดเมื่อถึงอายุการเวลากรรมมาเกณฑ์เวรมาทวง ก็ไปสู่ผลของ การตายตายด้วยบุญด้วยอำนาจของบุญหมดหรือด้วยอำนาจของกรรมมาตัดรอนนั้นก็เป็นเรื่องของแต่ละชีวิตไปเพราะว่าสัตว์โลกย่อมเป็นไปตามกรรม ห้ามใจไม่ให้คิดเห็นแหมใจของเรานั้นก็ต้องมีการคิดเห็นกันบ้าง ใจเขาใจเรานานาจิตตัง การเราจะห้ามใจของคนมันห้ามได้ยากคนจะคิดเห็น คนจะมอง ความรู้สึกนึกคิดอย่างไรก็เป็นเรื่องของแต่ละชีวิตไปเพราะทุกคนนั้นก็มีจิตใจ การที่มีจิตใจนั้นก็คุมได้คุมไม่ได้ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งของแต่ละคน ไม่เช่นนั้นพระพุทธเจ้าไม่ตรัสเตือนภิกษุรูปหนึ่งว่า สุทุทัสสังสุนิปุนังยัตถกัมมะ นิปาตินัง จิตตัง รักเขถะเมธาวีจิตตังคุตังสุขาวหันติ ผู้มีปัญญาพึงรักษาจิตที่เห็นได้แสนยากละเอียดยิ่งนัก มักตกไปในอารมณ์ตามความใคร่เพราะว่าจิตที่คุ้มครองไว้ได้เป็นเหตุนำสุขมาให้ หมายความว่า ผู้มีปัญญาคือผู้รอบรู้ในเรื่องของจิตก็คือสภาพที่คิด ที่จำที่ปรุงแต่งและที่รับรู้ ที่เห็นได้ยากคือเป็นนามธรรมที่จะต้องจดจับกับความรู้สึกนั้น ยิ่งละเอียด ก็ยิ่งเห็นสภาพนั้น เพราะว่าโดยสภาพธรรมชาติของจิตก็มักไปตามอารมณ์ อารมณ์ที่เกิดจากตาเห็นรูปหูฟังเสียงจมูกดมกลิ่นลิ้นลิ้มรสกายได้สัมผัส เมื่อถูกต้องของจิตก็จะแส่ไปตามอารมณ์โดยเฉพาะอารมณ์ที่ต่ำมักจะสอดส่องสอดหาอยู่ตลอดเวลาแต่เมื่อว่า บุคคลนั้นได้รับการฝึกคือการมีสติยับยั้งชั่งใจรู้สึกตัวทั่วตลอดของความรู้สึกนึกคิดได้ ความสุขของบุคคลนั้นก็จะเกิดขึ้นจากการควบคุมจิตไม่ให้อยู่ในอำนาจที่จิตนำพาไปแต่สามารถกำหนดของจิตให้อยู่ในสภาวะกายและจิตได้ ความรู้สึกการเคลื่อนไหว เยื้องกายพูดคิดทำในกิริยาอาการต่างๆก็ ควบคุมความรู้สึกความนึกคิดเหล่านั้นได้นั่นแหละคือว่า ชื่อว่าเป็นผู้มีปัญญารักษาจิตเพราะได้รับการฝึกฝน ชื่อว่าเป็นการนำตนให้เกิดความสุขในชีวิตก็คือการฝึกจิตนั่นเอง สรุปว่าการห้าม อะไรที่ห้ามได้ยากห้ามคนไม่ให้อุจจาระ ห้ามพระไม่ให้ลาสึกห้ามโคถึกไม่ให้กินหญ้า ห้ามหมาไม่ให้หอนเห่าห้ามเต่าไม่ให้คลานห้ามตะวันไม่ให้ชิงพลบ ห้ามศพไม่ให้เน่าห้ามจันเจ้าไม่ให้หมองมน ห้ามฝนไม่ให้รินตกห้ามทารกไม่ให้แหกร้อง ห้ามคนท้องไม่ให้คลอด ห้ามคนตาบอดไม่ให้คลำ ห้ามกฎกรรมไม่ให้รับผลห้ามคนไม่ให้นินทาห้ามปลาไม่ให้ว่ายน้ำ ห้ามคนงามไม่ให้แก่ตาย ห้ามใจไม่ให้คิดเห็นจะห้ามอะไรก็เป็นเรื่องของธรรมชาติกับความเป็นอยู่ของตน แต่อย่างน้อยก็ขอให้หักห้ามใจโดยเฉพาะว่าใจเราคิดในทางไม่ดีก็ห้ามเอาไว้ห้ามให้อยู่แล้วก็ดูจิตดูใจของตนสิ่งนั้นแหละชื่อว่าเป็นสิ่งที่ควรห้ามและก็ควรดูให้ถูกต้องตามวิถีชีวิตที่เป็นไปโดยชอบธรรมขอความสุขความเจริญงอกงามไพบูลย์ จงบังเกิดมีแด่ทุกท่านในที่ทุกสถานในกาลทุกเมื่อด้วยกันทุกท่าน ขอเจริญในธรรม